เธอเขาอยากถ่ายคลิปแบบเนี้ย
โอ้ แต่เธอตีลังกาเป็นเหรอ
เป็นตอนเขาเป็นลีดอะเขาตีลังกาบ่อยมากเลยนะ
โอเคงั้นไปทำกันเนี่ยแพรพลอยซี่อยากถ่ายคลิปเนี้ย
ลองยืดเส้นยืดสายก่อน
โอเคยืดยืดที่สุดเอาให้ถึงที่ปลายมือ
ไม่ถึงอ่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเช็คมุมกล้องนะว่าจะต้องถ่ายยังไงหมุนไปฝั่งไหน
เราก็จะมาเช็คมุมกล้องกันนะทุกคนว่าเราควรจะหันฝั่งไหน จะหันซ้ายหรือหันขวา แต่หันไปหันมาเริ่มมึนหัวละ
คิดว่าน่าจะได้ ไปลองทำกัน
ต่อไปเราก็จะมาหา location ในการถ่ายทำนะทุกคน ซึ่งตรงนี้แหละเหมาะกับการตีลังกาที่สุด
อีกนิดนึงอีกนิดนึงไม่ไม่ไม่อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเออเอาเลยเอาเลย
ให้เขาตีลังกาตรงนี้
ใช่ตรงนี้สวยเลย 2 1ไป เออเทไปเลย ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยสวยว่ะ
ใครอยากดูนะไปดูที่ช่องแพรพลอยซี่ได้เลย